Let's go. Yeah. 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 Yo, VIP, let's kick it.
Abel Beat.
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม
เอาละครับถึงเวลาแล้วครับของเราสองคนในรายการหอหรรษา
หอหรรษา โอ้ยลูกคอนี่ดีเหลือเกิน
แน่นอนครับคุณผู้ชมครับเห็นไหมฮะตึกสูงๆเหล่านี้
ค่ะ
มันมีอะไรซ่อนอยู่ภายในกล่องสี่เหลี่ยมที่เป็นปูนซีเมนต์ที่สร้างขึ้นมาบนตึกลาฟ้าในกรุงเทพมหานคร และเราสองคนนั้นจะไป ควัก
อื
ล้วงทุกอย่างฮะออกมาครับคุณผู้ชมครับจากการที่แบบว่ามีสาวๆเนี่ยนะฮะอยู่ตามอพาร์ตเมนต์เหล่านี้เนี่ยผมเชื่อว่าหนุ่มๆเนี่ยนะครับหลายๆคนไม่เคยได้สัมผัสพี่ให้ปาล์มเลือกว่าจะอยู่อพาร์ตเมนต์นี้หรือว่าจะต่อไปอีกแต่พี่ขอเลือกว่ากูไม่เดินแล้ว
ม ค่ะ เลยให้เลือกไปเรา
ดูเหงื่อพี่สิครับอ่ะ
มาเรา
ปาล์ม
ครับผม
ทุกเทปเนี่ย
อืม
ไม่รู้ใครเข้าก่อนใช่ไหม
ใช่
เทปนี้เรามาเป่าจุบกันไหม
ยังไงอ่ะ
ถ้าเกิดใครแพ้เข้าไปคุยก่อน
อ่ะ
โอเคปะ
มา
อ่ะคุยก่อนใช่ไหม
ได้เลย
แต่ต้องรอละ
คุยขอเบอร์เลยได้ปะ
เฮ้ยใจเย็นดิ
เอาก็ขอให้พี่ไง
เฮ้ยจริงไหม
เฮ้ย
ดูหน้าก่อนได้ปะล่ะ
นี่ยา รอนานแล้วเฮ้ย
พี่คุยก่อนเลย
คุยก่อน
สวัสดีครับ ผมชื่อแมนครับอันนี้ชื่อน้องปาล์มฮะ
ชื่อปาล์มนะคะ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อซอฟ
มีเบอร์ไหมครับ
เมื่อกี้ตกลงกันว่าไง
อะไรนะ
เมื่อกี้ตกลงว่าไง
พี่คุยก่อน จ๊อบอยู่ที่นี่ฮะ
ใช่
จ๊อบน่ารักมากอ่ะ จริงๆ
ใช่แล้วน่ารักจริง
จ๊อบน่ารักมากอ่ะ
พวกเราสองคนเนี่ยมาจากรายการหอหรรษาเป็นรายการที่จะเข้าไปเยี่ยมชมห้องของคนสาวๆที่เราคิดว่าคนนี้สวยน่ารักแล้วเราจะเข้าไปหาคนนั้นเลย
ครับ ถ้าเกิดเราได้ขึ้นไปข้างบนเนี่ยนะฮะแล้วไปขอดูห้องของจ๊อบอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราจะแบบมี
อืม
ค่าน้ำค่าไฟช่วยให้นิดหน่อยถ้าเกิดขึ้นไปดูห้อง500ก่อน
อืมฮึ
โอเคปะเดี๋ยวช่วยไงค่าไฟอย่างน้อยเดือนนี้ก็แบบเบาแล้วเดี๋ยวเรามีแบบว่ามีค่าขนมค่านมให้อีกอะไรอย่างงี้
อืม อืม
อืมได้พี่โอเค
ไปขอบคุณครับ
ได้
ขอบคุณครับผมขอบคุณครับไปครับ
ให้เขาสิให้เขาสิ
ฮะ
ให้เขาสิเมื่อกี้บอกเขาว่าไง500ไม่ใช่50เว้ยพี่
โอ้ย เดี๋ยวผมช่วยถือ
เดี๋ยวถือขนมให้อันนี้ไปซื้อขนมมาใช่ไหมคะเนี่ยมีคนช่วยกินหรือยัง นั่นไง
อยากกินมากขนมนะฮะ
โอเคอ่ะเดี๋ยวให้เชิญ
ขนมครับผม เชิญครับ
นำเลยดีกว่าค่ะ
ไปก่อนเลย
เดี๋ยวเราตามไปผู้ตามที่ดีค่ะ ทำไมจะพาเขาขึ้นชั้น7ทำไมอ่ะ
อะไรนะครับ
จะพาเขาขึ้นชั้น7ทำไม
เขาบอกว่าสวรรค์ชั้น7มันดี
นั่นไงเขาบอกอยู่ชั้น6พอ และตอนนี้นะคะพวกเราสามคนก็ยืนอยู่ในห้องของน้องจ๊อบใช่ไหม
เราสองคนอยู่ในห้องเขา
เหรอ อ๋อเหรออันนี้ก็เรา
อย่าไปนับ เขาสามคนสิ
ก็เราสามคนอยู่ในห้องเขาไง
เอางี้ดีกว่าช่วงหน้าดีกว่า5 สอครับ5สอของปาล์มและ5สอของผมครับผมสัญญาผมจะทำอย่างดีถนอมอย่างดีช่วงหน้าเจอกันกับหอ
ค่ะ หัน
หรรษา
สอสาวค่ะจุบุจุบุด้านไง
สอแสบครับคุณผู้ชมครับผู้หญิงเรียบร้อยของเรานั้นเดี๋ยวเราจะโกอินเตอร์ไปฝั่งเอเชียนิดหนึ่งนะครับตรงนี้
เฮ้ย
ซื้อมายังไม่ดูเลย
นี่